สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับกระบะหลุดโค้งชนเสาไฟฟ้าไฟลุกไหม้คนขับรอด ไฟดับทั้งเมืองนะครับ เมื่อเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าแปด ร้อยตำรวจเอกไพบูลย์ เลาหะชนะวัฒน์พนักงานสอบสวนสภ.ภูตาหลวงตำบลภูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ได้รับแจ้งรถกระบะเสียหลักหลุดโค้งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงริมถนนเกิดไฟลุกไหม้บริเวณโค้งกิโลเมตรที่หกขาเข้าระยองหลักกิโลเมตรหนึ่งแปดหนึ่งหมู่หกตำบลภูตาหลวงอำเภอสัตหีบ หลังรับแจ้งได้รุดไปตรวจสอบพร้อมรถดับเพลิงเมืองสัตหีบอบต.ภูตาหลวงจำนวนสองคัน กำลังหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานที่เกิดเหตุพบรถกระบะอีซูซุออลนิวดีแม็กสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียน ขอไข่ลอลิงเก้าแปดเจ็ดห้าชลบุรี ในสภาพพลิกตะแคงอัดเสาไฟฟ้าริมถนนมีเพลิงลุกไหม้ทั้งคัน เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ระดมฉีดน้ำนานกว่าสิบนาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ซึ่งพลเมืองดีได้ช่วยเหลือคนขับรถทราบชื่อต่อมานายกิติศักดิ์ครุฑงามอายุยี่สิบสองปีได้รับบาดเจ็บขาซ้ายหัก และมีไฟลวกตั้งแต่ข้อเท้าลงไป ส่งยังโรงพยาบาลสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือไปก่อนหน้านี้ โดยเสาไฟฟ้าได้เอียงและถูกไฟไหม้ ทำให้สายไฟ ขาดทำให้กระแสไฟดับเป็นรัศมีกว้างหลายเมตร และห้อยพาดไป ฝั่ง ตรวจสอบรถยนต์กระบะโตโยต้าโก้สีทอง หมายเลขทะเบียน ผอผึ้งลอลิงเก้าสี่หนึ่งชลบุรี บรรทุกถังแช่กุ้งสดมาเต็มคันรถวิ่ง ชนเสาไฟที่ห้อยลงมา ทำให้กุ้งแช่เสียหลักกลางถนน กุ้งกระจายเต็มท้องถนนโดยมีนายเอกภพ อ่อนหางว้าอายุสามสิบสองปี เป็นคนขับยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ สอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่ารถกระบะคันที่เกิดเหตุวิ่งมาจากอำเภอสัตหีบ มุ่งหน้าไปทางจังหวัดระยองพอมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งรถได้เกิดเสียหลักลงไปข้างถนนชนกับเสาไฟฟ้า อย่างแรงก่อนที่ไฟจะลุกไหม้โชคดีที่ชาวบ้านแถวนั้นได้ยินเสียงดัง แล้วออกมา ช่วย ช่วยกันช่วยเหลือคนเจ็บออกมาได้ทัน ไม่งั้นคงต้องถูกไฟคลอกเสียชีวิตแน่นอน สอบสวนเอกภพอ่อนหางว้าคนขับรถบรรทุกกุ้งทราบว่าบรรทุกกุ้งมาจากจังหวัดระยองเพื่อนำกุ้งไปส่งที่จังหวัดขณะนั้นไฟกำลังได้ ซึ่งได้วิ่งมาด้วยความเร็วพอมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุที่อยู่ฝั่งตรงข้ามสายไฟห้อยพาดถนน และพยายามเบรกไม่ทันสายไฟได้เกี่ยว ถังกุ้งแช่ แช่กุ้ง ที่อยู่เหนือรถตกลงมาภายในสะพาน ทำให้กระจายเต็มท้องถนนซึ่ง ร้อยตำรวจเอกไพบูลย์ เลาหะชนะวัฒน์ ผู้กำกับสภ.พลูตาหลวง กล่าวว่าในเบื้องต้นจากการสอบสวนรถกระบะได้เกิดเสียหลักและหลุดโค้งชนเสาไฟฟ้า จนไฟลุกไหม้ดังกล่าวทำการบันทึกที่เกิดเหตุและตรวจสอบทรัพย์สินของหลวงที่เสียหายและทรัพย์สินของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุบัติเหตุ เบื้องต้นมูลค่าหลายแสนบาท พร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหากับนายกิติศักดิ์คนขับรถกระบะ ขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินของหลวงและของผู้อื่นได้รับความเสียหาย ซึ่งตอนนี้ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง นอกจาก เสาไฟฟ้าที่ชนเสาส่งกระแสไฟฟ้า ส่งไปตามบ้านเรือนประชาชนแล้ว ซึ่งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ากำลังอยู่ระหว่างการซ่อม ทำซึ่งตอนต้องใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงจึงจะสามารถดับ และ พร้อมเปิดเส้นทางเดินรถได้ตามปกติ